เทศกาลลูกอัณฑะ เมนูประหลาดเพิ่มพลังชาย ข่าวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เน้นไปทางท่านชายทั้งหลายเลยนะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับลูกอัณฑะ กรุณาอย่าค้นลึก หมู่บ้าน Lunjevica ในเซอร์เบียให้ความสำคัญกับอัณฑะเป็นอย่างมาก จนต้องจัดงานฉลองแบบนานาชาติทุกปี พวกชาวบ้านชอบกินลูกอัณฑะ โอ้ลืมบอกไปว่าแค่เฉพาะอัณฑะของสัตว์นะจ๊ะ การรับประทานลูกอัณฑะจะช่วยเสริมฮอร์โมนเพศชาย ทำให้รู้สึกกระปี้กระเป๋า พร้อมจะบรึ้นบรึ้นตลอดเวลา เชฟ Ljubomic Erovic ที่เขียนหนังสือทำอาหารแบบอัณฑะคูซีน ได้เปิดการแข่งทำอาหารด้วยไข่ จากนั้นกรรมการก็จะชิม และให้คะแนน ผู้ที่ชนะจะได้ถ้วยรางวัลหน้าตาแบบนี้ไปครอง เชฟคนนี้ก็มาร่วมงานทุกปีนะ ว่าแต่คุณอยากไปลองชิมอาหารประหลาดแบบนี้บ้างไหม หรือว่าเอาลูกอัณฑะมาทำเมนูอะไรถึงจะอร่อย อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ